60ไปไหน
70ก็ได้ค่ะ
แต่ที่แท้นี่คือ50
ค่ะเพิ่งจะ50วันที่
โอ้บอกแตง
เฮ้ยเอามาแล้วบอก
21
ป้าถินก็50เหรอ
ไม่ขีดบอกเหรอ
โอ้สามคนนี้เป็นเสี่ยวกันเลยใช่ไหมเนี่ย
สามคนนี้เสี่ยวกันเลย
โอ้สมัยเป็นสาวนี่คือสิแบบเลาะเป็นเลาะเนาะ
ใส่มาแล้วบอก
ฮันนี่เท่าไหร่
ไม่บอก
ฮันนี่ก็สิประมาณ50คือกัน
เด้
โอ้โหแล้ว
57
โอ้เจ้านี่เข้ากลุ่มนี้ได้เลยเนี่ย
เจ้าเศร้าเข้ากลุ่มนี้ได้เลย
ส
แสดงว่าหนุ่มหลายเติบ
หลายเติบ
หนุ่มหลายเติบ
กลุ่มสวนะคะ
แสดงว่าหนุ่มกลุ่มนี้หนุ่มหลายเติบนะคะ
ย่าหนิงถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับฝ่ายเสียงเขาบอก
จ้าเดี๋ยวจะบอกค่ะ
มาทางนี้
ทูบก่อนแป๊บนึง
กัดเสื้อกัดผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
ไปที่ก็ไม่ได้
แล้วเปล่าต้อยรุ่นนี้หรือเปล่า
รุ่นเดียวกัน
มาต่อยตามหลัง
รุ่นเดียวกัน
ตามหลังมาต่อยนะ
เอารุ่นเดียวกันโอ้โหตามหลังอยู่ครับผม
ตามหลังตามหลังคือเถ่ากว่าบ่
โอ้ยตามหลังกับตามหลังฟังกับตามหลังเนาะเท่ากว่ากับก้อน
โอ้ข้านออกมาที่หลัง โอ้ยผมบ่เสือเลย ไม่เชื่อสายตาไม่เชื่อหูว่า50
รักนะจ๊ะรักนะจ๊ะ
เออแน่นอนแน่นอน
ดันดันนะย่า
เงียบเงียบเงียบ
นึกว่าลุงจิมมี่40นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีหลีเด้บ่อยากเชื่อเลย50รุ่นนี้50
อ๋อครับ
ยังไม่แก่นะ50ถือว่าไม่แก่ ยังโอเคนะครับ
สวยยังสาวยังปิ๊งอยู่ โอ้ขยับมาตรงนี้กดทางด้านนอกตกนะครับ
ไปแล้วไปเลย
เฉย ลาพักร้อนเฉย
กี่วัน5 วัน
ไปกลับเนาะกว่าจะมากว่าจะไป
กักตัวอีก14
14 วันนะ
เกือบเดือน ห้ามกินข้าวห้ามกินน้ำห้ามทุกอย่างทุกสิ่งโอ้ข่อยจะเป็นคนผักเสียขา
ก็จะสบาย
ไปวันไหน
ไปวันนี้แหละ
ขี่เครื่องบินไป
เดี๋ยวรถมารับ
นึกว่าจะไปรถกับ ข่าวถอยไปเฉยๆซาเล้งเฉย
ขอบคุณน้องเจ้าตามากนะครับ
หอมหอม หอมหอมเขียวหอม หอมทองไปไหม มีไหม
พร้อมแล้วนะครับ
หมอหนุ่มเห็นค่อยอยู่บ่
อ่ะ
อ้าว
เห็นอยู่
สาวพร้อมนางรำพร้อมแสงพร้อม กล้องพร้อม
ใช้กล้องให้กิน
เครื่องให้ได้ค่อยนะ ค่ะ ให้นะคะแม่โสระดาขอให้ย่าอาชีนะคะหายวันหายคืนนะคะหายวันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะหมอหนุ่มดูให้หน่อยเด้อ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลาน ศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
แต่กว่าในวันทั้งสามท่านเลย ทำสวยมากครับมานั่งนี่ลำสวยจริง FC ที่ดูอยู่นะครับสามท่านนี้ครับจับตามองให้ดีครับรำสวย
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน
ไม่เป็นเจ้าภาพ
บุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
เจ้าภาพทั้งเลย
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋
ละเอียด สาย
ย
สายกลางเนี่ย เขาจะเอา
เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋
รอดูตัวจริงเลยนะครับจะรำนะครับ
ย
เร็วๆเลยนะครับลุงจะรำนะครับ 5 ท่านนะครับ
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้วนเปล่ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
จบแล้วนะครับ
และสุทัศน์
เดี๋ยว
อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
จบแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้นะครับผมจบแล้วนะครับ ลงไลฟ์ก่อนต้องวิ่งเข้าฉาก
ขอพรให้ย่าอาชี
สวัสดีครับ
ขอพรให้ย่าอาชีหายจาก
หาย หายเร็วหายวัน ขอพรให้ย่าอาชี หายเร็วหายวัน
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่ก่อนนะครับ
หายวันในทันตาเห็น
สวัสดี
ให้กลับมาบ้านเร็วๆ
บ๊ายบาย
ค่ะ หายวันหายคืนเลยนะคะสาธุสาธุนะคะ
โอ้นางรำสามท่านเลยนะครับมา
ครับผม
ขอให้หายไวๆนะ
ขอพรให้ย่า หายโดยเร็ววันครับ
ค่ะ ทางนี้ก็เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะ
แบตเตอรี่เหลือ 10%ของใครเนี่ย
ขอพรให้ย่าอาชีนะคะ อย่าเป็นลบเลยนะคะ ลบนะคะ
โอ้
ในวันนี้ทันตาเห็นเลยนะคะ
ได้แล้วนะคะ
<laughs> กำปั้น
ทำให้แล้วเด้อ
สวัสดีนะคะทั้ง 17 ท่านนะคะ ขอบคุณทั้ง
แบตเตอรี่ค่อยเหลือน้อย
ใช่
59ไลค์นะคะนี่นะคะ
โอ้